สวัสดีครับ ผมอยู่ ปากเกร็ดนนทบุรีครับ ตรงนี้ก็ใกล้ๆกับท่าอิฐครับ ท่าอิฐนี่จะมี คนมุสลิมเยอะนะครับ
มีมัสยิด
มีมัสยิดด้วย
มัสยิดสองสามร้อยปีเก่าแก่
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณตาลิขิตนะครับ คุณตาลิขิตนี่เป็นคนพัทลุงบ้านเดียวกับผมเลยนะครับ คุณตาลิขิตเนี่ยจะ มา ให้มุมมองความเห็นเกี่ยวกับแพะนะครับ ผมจะถามคำถามนะครับ คุณคุณตาลิขิตครับ แพะ กินอร่อยไหม เนื้อเนื้อมันเป็นไงบ้าง
เนื้อมันอร่อยที่สุดอ่ะ มื้อนั้นอร่อยกว่าเนื้อวัวสัก หลายเท่า
ครับ
นะอ่าอย่างข้าวหมกแพะขายที่อ่าที่กรุงเทพใช่ไหมมันขายขายนั่นปุ๊บน่ะ จานหนึ่งเดี๋ยวนี้จานเป็นร้อยเลยครับ
จริงเรื่องจริงก็ข้างหน้าเนี่ยร้อยห้าสิบ
อันนี้เรื่องจริง <laughs> เป็นร้อยเลยจานเพราะว่ามันแพะเนี่ยมันมันอร่อย นะเนื้อมันนุ่มกว่าเนื้อวัวมันไม่กระด้างแต่เนื้อหวานนุ่ม แล้วเราไปกินได้กินได้หมดเลย
ครับ
มันมันไม่มีไอ้พังผืดหรือหรืออะไรเลย
และและที่เขาว่าแพะเนี่ยสาบมันมันเป็นไงเราจะทำไงแม่มันสาบ
อ๋ออ่าอ่าไม่มันสาบก็ไม่เป็นไรคือเวลาเราเลี้ยงอะนะคือมันสาบก็เพราะเยี่ยวมันมันฉี่มัน
ครับ
มันฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางหรือว่าฉี่ถ้าคอกไม่ดีใช่ไหมฉี่แล้วนอนทับฉี่ทับไปทับมามันอันนั้นเหม็นแน่
ครับ
มันมันแน่แต่ถ้าเราเลี้ยงดีๆถ้าถ้าเราทำคอกให้สูงให้โปร่งแล้วปุ๊บเนี่ยมันฉี่ลงมันไม่นอนทับฉี่มันก็ไม่เหม็น
ครับ
แล้วก็วิธีวิธีทำก็มีวิธีทำที่ว่าไม่ให้สาบทำได้ คือคือไม่มีกลิ่นแพะเลย
โอ้
อร่อย
ลุลุงพอจะรู้วิธีการไหมที่จะทำให้ทำมาประกอบอาหารแล้วไม่สาบ
ก็ดูว่าเป็นเครื่องแกงหรือว่าทำซุปพวกนี้มันมันจะมีเครื่องมีเครื่องเทศมีอะไรพวกนี้มันจะดับกลิ่นได้หมดเลยไม่มีปัญหาเหมือนกับเนื้อวัวมัน
โอ้
มันมันไม่
มันมันใช่เครื่องเครื่องแกงมัสมั่นไหม
ใช่เครื่องก็ก็นั่นแหละเครื่องแกงแบบแบบเอ่อแบบบ้านเราอะนะ
ครับ
ใช้เครื่องแกงอะเพราะเครื่องแกงมันมีขมิ้นมีข่ามีตะไคร้พวกนี้พริกไทยอะไรมันไอ้ไอ้อันอันนี้มันมันก็นั่นแล้ว
ครับ
อ่ามันมันมันก็เป็นสมุนไพรแล้วก็ดับกลิ่นได้เลยไม่มีปัญหาเลย
ครับ
และและอย่างมีเครื่องเทศอะไรนี่โอ้ยมันหอมอร่อย อย่างเอ่ออย่างอย่างที่กรุงเทพมันขาย แถวไอ้แถวสี่พระยาหรือแถวที่นั่นมันขาย
แถวแถวนานานะเยอะนะ
โอ้ยนานานี่ไม่ต้องห่วงเลยมันแพะย่างเป็นตัวเลยครับ
โอ้
แพะแพะเขาแพะแพะแพะหัน
ผมผมขอขอถามขอถามหน่อยทำไมอ่าคนมุสลิมนี่ชอบกินแพะ
โอ้ย
ไม่
แพะนี่คือ
ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ที่ชอบใช่ไหมเป็นเรื่องที่แบบ
<coughs> คือ เรื่องเรื่องสัตว์นะฮะมันมันตั้งสมัยโบราณเป็นพันปีแล้วที่เขาเลี้ยงคือมีมีเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าแพะจะมาก่อนวัวคนก็เลี้ยงได้พอคนเลี้ยงได้แพะมันเลี้ยงง่ายเพราะมันกินหญ้าโดยธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างมาหมดแล้วมันไม่ต้องมันไม่ต้องทำอาหารให้มันอาหารมันคือหญ้านะแล้วก็อย่างที่ปากีสถานเศษอาหารนะเศษอาหารที่กินเหลือมันก็กินได้หมดเลยไม่มีไม่มีอะไรที่ว่าเหนือกว่าแพะที่กินได้ นะเพราะนั้นแพะมันเป็นเป็นเขากินมาเป็นพันปีเลยครับเพราะแพะเขาเลี้ยงมนุษย์มนุษย์กับแพะเนี่ยอยู่อยู่ชิดใกล้ชิดกันที่สุด เป็นสัตว์เลี้ยง
ผมผมมีเพื่อนเป็นคนอ่ามุสลิมที่อ่าปัตตานีที่ยะลานราธิวาสเขาบอกว่าเวลาคลอดลูกเวลางานบวชเวลาบนอะไรแบบนี้เขาจะใช้แพะจริง
ใช่คือทำบุญเขาเรียกว่าทำบุญ นะคือทำบุญทุกอย่างถ้าเอ่อแก้อย่างถ้าถ้าเป็นคนไทยเราบอกแก้บน ทำสารพัดใช้แพะเป็นหลักเลย
ใช้ใช้วัวได้ไหม
เอ่อคือถ้า
คือแพะแพะมันถูกกว่าหรือไง
ไม่ใช่ คือถ้าทำสัตว์ใหญ่วัวและอูฐนี่เขาทำเป็นการไถ่บาป
อ๋อ
เป็นการไถ่บาปใช่ไหม
ครับ
อย่างคนที่ว่าเอ่อเคยผิด เคยทำผิดศีลหรือผิดคำสอนของพระเจ้ามาแล้วนี่อยากไถ่บาปอะไรก็ฆ่าวัวไปหรือว่าอย่างเช่น มุสลิมเขาไม่มีดอกเบี้ยแต่คนนั้นก็เกี่ยวข้องดอกเบี้ยหรือต้องฆ่าเชือดเชือดมาแล้วต้องแจกทำทาน
โอ
ฆ่าวัวแล้ววางหน้าบ้านใครมาหยิบได้หยิบไปหยิบไปเลยหยิบฟรีหมดนั่นคือวัวหรืออูฐแต่ว่าแต่ถ้าแพะไม่ใช่แพะเป็นบุญคำทำบุญทำอะไรเนี่ยอย่าง
้ อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นคนไทยว่าโกนจุกลูกบวชบวชลูกหรือทำขึ้นบ้านใหม่หรือว่าทำ ต่างๆหรือว่าทำนั่นปุ๊บใช้แพะล้วน
โอ้
อย่างที่ซอยนานาเนี่ยอย่างพวกตะวันออกกลางมาเนี่ยนะฮะมันจะเป็นแพะหันเลยทั้งตัวเลย
ครับ
มันจะใช้คล้ายคือถ้าถ้าแบบคนจีนก็คล้ายคล้ายหมูหัน
ครับ
นะมันจะใช้ แพะกับแกะแต่ทีนี้ คนมุสลิมนิยมกินแพะมากกว่าแกะ
และและแพะที่คุณลุงรู้จักเนี่ยมีแพะพันธุ์อะไรบ้าง
ก็แพะนะฮะถ้าพันเนื้อตอนนี้ที่นั่นปุ๊บก็เรา อ่านั่นปุ๊บก็คือหนึ่งพันบอ
อ่า
พันบอแล้วถ้าพันนมก็พันซาแนนแล้วก็ถ้ากึ่งเนื้อกึ่งนมแล้วก็ดีก็คือพันแองโกลนูเบียนอย่างของออสเตรเลีย
โอ้ โอ้ ครับ
นะ
นี่นี่แหละครับอ่าคุณลุงลิขิตเนี่ยครับอ่าเป็นคนที่เอ่อสนับสนุนให้ผมลองเลี้ยงแพะดูนะครับ ผมเมื่อก่อนผมก็ขายลูกเป็ดลูกไก่ ซึ่งตอนนี้ก็ยังขายส่งอยู่ แต่พอมาเลี้ยงแพะดูมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ทีแรกก็ทดทดสอบสี่ตัวนะครับอ่ามันมันไม่มีตายเลยนะ มีแต่หายไปนะครับ ยังไงขอบคุณคุณลิขิตมากครับ
ครับ
ขอบคุณคุณตาลิขิตมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ